ใบนี้คือเลขที่ผมฝันเมื่อคืนผมจะให้แคปนะนะครับกดไลค์แชร์แบ่งปันก่อนนะแม่แล้วฝันเห็นแม่แล้วก็แม่มาบอกอีกตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมให้ก่อนหน้านั้นน่ะแต่ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมจะให้ไปก่อนนะผมไม่รู้ว่าตัวเลขที่ผมฝันเมื่อคืนเนี่ยวันพระนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมาไหมแต่ว่าผมจะให้นะครับจะให้เผื่อทุกคนชอบนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือแบ่งปันนะครับ ฝันเห็นแม่นะครับผมก็ขอให้แม่มาให้บุญให้โชคเนาะ งวดหน้าครับงวดหน้าผมกลัวว่ามันจะมาตัวเก่าแต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ยตัวเก่าของผมเนี่ยมันเป็นตัวกลับกันนะเผื่อทุกคนชอบนะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับ งวดที่แล้วครับหนึ่งเมษาเลขฝันนะครับก็ฝันผมก็เลยตื่นเช้ามารีบเขียนเลยนะครับเลขฝัน นะครับวันนี้ผมให้วันที่สิบแปดส่วนใบนี้ผมให้ตั้งนานแล้วนี่นะครับนี่ใบนี้ผมให้นะครับผมให้ก่อนเลยหนึ่งเมษายนนะครับนี่คืองวดก่อนครับ นี่คืองวดก่อน นี่คืองวดที่แล้ว นะผมให้แค่นี้นะครับใครติดตามผมจะรู้เลยว่าผมพูดจริงไหมแต่อยากให้ทุกคนนะครับมีสติด้วยเนาะนะครับอาจารย์พี่ลืม นะครับไม่เป็นไรจ้าแม่ผมจะพูดให้ฟังนะครับคือถ้าผมพูดจริงๆนะคือส่วนมากเนาะคือเวลาผมให้ คือส่วนมากเวลาผมให้เขียนไว้แคปไว้แต่พอพอใกล้ๆวันครับ ก็อาจไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็จริงนะครับเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ไม่ คือได้ตัดเล่นเลยแต่พอใกล้ๆวันจริงครับนู่นไปตามเลขคนอื่นผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ได้ดูผมคนเดียวหรอก เนาะไม่ได้ดูผมคนเดียวนะครับงวดที่แล้วผมให้จริงหลักฐานก็มีนะครับแต่เคิมเลยบอกว่าตัวที่ผมให้จริงๆแล้วผมก็ย้ำในในกลุ่มนะครับก็คือสามสิบเนาะสามสิบนะครับวันนี้ขอให้โชคดีนะส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์จะเข้าห้อง เอ่อ ต้องบอกก่อนนะครับว่า เวลาผมให้เนาะก็ลองติดตามดูแต่ลาวเนี่ยถ้าใครติดตามลาวจริงๆเนี่ยนะครับลาวจะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ ผมให้ก่อนผมแบ่งปันให้ก่อน นะครับมันไม่ทันนะครับ โอเคจ้านะครับ งวดที่แล้วผมให้จริงไหมครับนะผมให้ตั้งแต่วันที่สามมีนานะครับถ้าใครเขียนได้นะวันที่สามมีนานี่คือใบก่อนครับ <laughs> ผมก็ อยากให้ถูกนะแต่ผมไม่รู้แม่ผมไม่รู้ผมก็แค่เขียนให้ใครแคปทันคนนั้นก็แคปทัน เนาะบางคนแคปทันเมื่อคืนวันพระก็ฝันนะเห็นน้ำได้จับปลาด้วยชานะครับโอเคแปดเจ็ดนะ ใช่ไหม นะครับนี่คือหนึ่งเมษายนนะครับ จ้าแม่ถ้าถูกซ้ำ อ่ะไม่เป็นไรครับวันนี้ลุ้นนะนะครับลุ้นนะครับแล้วก็อยากให้ ยังไม่ได้ให้ดูนะเพราะว่าเป็นเลขผมฝันเมื่อคืนนะครับใบนี้นะครับเป็นเลขฝันเมื่อคืนนะผมให้ดูมันจะมีสองใบนะครับใบแรกคือใบนี้ใบที่ผมเขียนให้เหมือนกับหนึ่งแปดหกหนึ่งเออ อะไรนะ แปดหกเจ็ดใครเพิ่งติดตามผมครั้งแรกครั้งแรกจ้าอยู่จังหวัดไหนครับนะครับขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยนะนะครับก็นะผมบอกเลยว่าถูกรางวัลที่ห้าครับ ดูนะหนูอาจารย์หนูเพิ่งบูชากระเป๋าไปผมบอกเคล็ดลับนะว่าเวลาได้กระเป๋าไปนี่ครับบูชากระเป๋าตัวนี้ไปดูนะถูกรางวัลที่ห้า นี่ครับ รางวัลที่ห้า นะครับหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดเก้า เป๊ะเลยนะครับโอเคนะหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดเก้านะครับโอเคเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ครับ นี่ รางวัลที่ห้าครับรางวัลที่ห้านะครับหนึ่งหนึ่งสี่สี่บูชากระเป๋านะเพิ่งบูชาไปครั้งแรกเลยนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนผมบอกเลยว่าหลายๆคนเวลาซื้อลอตเตอรี่มานะครับผมซื้อผมใช้กระเป๋ามาเนาะ นี่นะครับหลักฐานมีดูนะครับว่าผมถูกจริงไหมศูนย์สามผมพูดจริงไหมผมให้จริงไหมงวดที่แล้วศูนย์สามผมพูดจริงไหม อ่า นี่ครับศูนย์สามพูดจริงไหม ศูนย์สามนะครับงวดที่แล้วบางคนบอกว่าผมไม่ได้ให้แปดหกเจ็ดแล้วคุณคิดว่าผมซื้อลอตเตอรี่มาเลขท้ายนะครับแปดหกเจ็ดเนี่ย นี่คืออะไร อ่านี่คืออะไร นะครับคุณไม่ได้ติดตามผมนะครับ นี่ลูกศิษย์ยังแคปมาให้ดูเลยอาจารย์ให้จริงๆจ้าแปดหกเจ็ด เนี่ย เออแล้วมาคอมเมนต์นะครับผมไม่รู้ว่าติดตามคนไหนบ้างแต่ว่าใครที่เข้ามานะเวลาแม่กดติดตามนะนะครับแม่กดติดตามเนี้ยให้แม่กดตรงนี้นะครับ กดตรงตรง ตรงนี้ผมจะบอกมันจะมีรูปนิ้วโป้นี่นะแม่ กดทั้งสองอันเลยกดติดตามกดถูกหัวใจแล้วก็กดแชร์หนึ่งครั้งสองครั้งก็ได้กดก่อนครับนะครับ ใครเพิ่งติดตามผมครั้งแรกนะครับส่วนใบที่ผมฝัน อันนี้ผมยังไม่ได้ให้ดู ใบที่ผมฝันนี่ ผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ผมฝัน ผมขออนุญาตเพิ่มอีกตัวหนึ่งตัวที่ผมฝันคือใบนี้ครับ โอเคนะ ตัวสีแดงเลยนะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมให้นะ หลังจากที่ผมให้ไปแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนผมลงให้ไปแล้วนะครับแล้วก็นะ พอผมสวดมนต์เสร็จครับเมื่อคืนผมก็ฝันเลยนะครับนะครับผมก็ฝันแต่ว่าฝันดีนะแม่เนาะฝันดีแต่ว่า ก่อนหน้านั้นผมให้เป็นตัวหนึ่งแต่อยู่มาฝันอีกตัวหนึ่งผมก็ไม่รู้แต่วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็แคปด้วยนะให้ตั้งแต่วันนี้วันที่สิบแปดนะครับใบแรกผมให้ไปแล้วเนาะกดแชร์
หากว่ายังให้ซิบบอกมา เป็นภาษาว่าที่ I love you หรือแฟนหรือมัว ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง
อันนี้แล้วแต่มากเด้ออันนี้เลขฝันนะครับเลขฝันนะนะครับฝันเมื่อคืน จ้า แค่ไว้เดี๋ยวจะมาบอกว่าบ่ได้บ่ได้ไม่เห็นอีก แล้วก็ใบนี้ด้วยมีสองใบจ้ะนะครับมีได้กี่ตัวหนึ่งสอง หนึ่งสอง สามสี่ห้ามีแค่ ห้าตัวแล้วก็ใบนี้ด้วยมีแค่นี้แหละชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ นะครับ ให้ด้วยใจรักนะจุ๊บจุ๊บ อาจารย์ผมว่าบอกว่าห้าหกเจ็ด ก็ inbox เข้ามาค่ะนะครับโอเคนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์นะนะครับกระเป๋านะครับงบวันนี้ที่จัดโปรวันนี้วันสุดท้ายนะครับใครสั่งใบสะพายแบบนี้หนึ่งห้าห้าศูนย์แถมวัตถุมงคลให้กี้พยากี่เงินกี่ทองคุณจะปังกว่านี้นะครับคุณจะเฮงกว่านี้นะ เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เด้อ